ดีต้อนรับกลับมาสู่ AutoIQ ช่องที่พลังความสมบูรณ์แบบและความฝันถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเครื่องยนต์ทรงพลัง วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่หนึ่งในซูเปอร์คาร์ที่ลึกลับและเร้าใจที่สุดแห่งอนาคต นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Lamborghini Revuelto Phantom รถคันนี้ไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะ แต่มันคือคำประกาศสงครามระหว่างศิลปะของอิตาลีกับเทคโนโลยีไฮบริดล้ำสมัย เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้รู้คือโลกของซูเปอร์คาร์ที่เกินจินตนาการ Lamborghini Revuelto Phantom คือวิวัฒนาการของความปฏิวัติคำว่า Revuelto ในภาษาสเปนหมายถึง ผสมหรือปั่นรวม ซึ่งในภาษาของ Lamborghini คือการผสมผสานพลังงานจากเครื่องยนต์สันดาปกับความแม่นยำของมอเตอร์ไฟฟ้า และดีไซน์ที่ดุดันแบบฉบับกระทิงดุ รุ่น Phantom ถูกสร้างให้เหนือกว่ารุ่นปกติทั้งในด้านพลังงานเทคโนโลยีและความลึกลับแบบเงามืด แนวคิดนี้เกิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์โลกของซูเปอร์คาร์ที่ต้องการความแรงและความยั่งยืนในเวลาเดียวกัน วิศวกร Lamborghini เริ่มพัฒนา Phantom หลังจากเปิดตัว Revuelto รุ่นแรกในปี สองพันยี่สิบสาม และในปี สองพันยี่สิบหก มันได้กลายเป็นความจริงรถปลั๊กอินไฮบริดที่ลดมลพิษแต่เพิ่มอารมณ์ความเร้าใจอย่างเต็มพิกัด อิตาลีคือแผ่นดินเกิดของรถคันนี้ ผลิตในโรงงานซันตากาตาโบโลนีสอันโด่งดังส่วนประเทศที่มีการใช้งานและขายมากที่สุด ได้แก่สหรัฐอเมริกา สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เยอรมนี จีน และญี่ปุ่นมหาเศรษฐีจากดูไบถึงลอสแอนเจลิสต่างจับจองกันอย่างรวดเร็ว ความนิยมของมันไม่ได้มาจากความแรงเพียงอย่างเดียว แต่มันคือสัญลักษณ์ของสถานะความหรูหราและอนาคต ด้านสมรรถนะ Phantom คือราชันแห่งถนนและสนามแข่งเครื่องยนต์ วี สิบสอง หกจุดห้า ลิตรแบบดูดอากาศธรรมชาติทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวรวมพลังสูงสุดกว่า หนึ่งพันห้าสิบ แรงม้าเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ในเวลาเพียง สองจุดสาม วินาทีความเร็วสูงสุดทะลุ สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง เสียงคำรามจาก วี สิบสอง ผสมกับแรงดันไฟฟ้าทันทีจากมอเตอร์ทำให้การขับขี่ทั้งดุดันและเหนือจริง เกียร์ dual clutch แปด สปีดเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วเหมือนฟ้าแลบ พูดถึงเรื่องประหยัดน้ำมันหลายคนอาจคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องของ Lamborghini แต่ Phantom ทำลายทุกภาพจำด้วยระบบ Plug-in Hybrid มันสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ ยี่สิบ กิโลเมตร เหมาะสำหรับขับในเมืองหรือขับตอนกลางคืนแบบไร้เสียงปลุกโลก เมื่อผสานกับเครื่อง วี สิบสอง แล้วความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงลดลงชัดเจนกว่า Aventador หรือ Huracan รุ่นก่อนๆ ด้านความสามารถ Phantom ไม่ได้สร้างมาแค่ให้เร็วแต่มันคืออาวุธบนท้องถนนและสนามแข่ง ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัยล้อหลังช่วยเลี้ยวระบบแอโรไดนามิกแบบ active และโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์โมโนคอกที่ทั้งเบาและแข็งแรงทำให้เข้าโค้งที่ สองร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้อย่างมั่นใจทุกอย่างตอบสนองเหมือนคิดแล้วรถไปเอง ดีไซน์ภายนอกคือเครื่องบินรบบนล้อไฟเลดรูปตัววายช่องดักลมขนาดใหญ่ด้านท้ายพร้อม diffuser ทรงกรีดลม ประตู scissor door อันเป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่แต่เบาขึ้นด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ ไฟหน้าและไฟท้ายใช้เทคโนโลยีเลเซอร์ เพิ่มมิติแห่งอนาคต ภายในห้องโดยสารเต็มไปด้วยอัลกันตาราคาร์บอนไฟเบอร์และหน้าจอดิจิทัล สาม จุดได้แก่จอคนขับจอตรงกลางและจอสำหรับผู้โดยสารทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมในความเร้าใจ ระบบ เอ ไอ จะปรับช่วงล่างแรงบิดและการใช้พลังงานแบบเรียลไทม์ โหมดการขับขี่มีทั้งสตราด้าสำหรับสบายสปอร์ตสำหรับมันคอชาสำหรับสนามแข่ง อี วี สำหรับเงียบไร้มลพิษ และโหมดพิเศษ Phantom ที่รวมความแรงและความคมแบบโหดจัด ราคาของ Lamborghini Revuelto Phantom เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ ห้าสิบห้า ถึง เจ็ดสิบห้า ล้านบาทแล้วแต่สเปคและภาษีผลิตจำนวนจำกัดทำให้ยิ่งหายากและน่าลงทุน จุดขายหลักของมันคือการผสมตำนานเครื่อง วี สิบสอง กับเทคโนโลยีไฟฟ้าออกแบบสุดล้ำอากาศพลศาสตร์สมบูรณ์แบบผลิตจำกัดและผ่านมาตรฐานมลพิษทั่วโลกพร้อมใช้ยาวไปอีกหลายปีความดังของมันยิ่งถูกกระพือโดยโซเชียลและเหล่าดารา อินฟลูเอนเซอร์ทั่วโลก ถ้าคุณอยากประกาศตัวว่าอยู่เหนือทุกคน Phantom คือคำตอบ ท้ายที่สุด Lamborghini Revuelto Phantom สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถแต่มันคืออนาคตของวิศวกรรมความเร็วและศิลปะแห่งพลังเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ของ Lamborghini ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย แล้วเจอกันในตอนต่อไปจาก AutoIQ